มุมนี้สวยไหม สวย เออคันเทนาอู้ยาวเลยนู่นเนาะ โอ้วิวสวย โอ้กินหญ้าครับผม นั่งดีนะคะ คอยนั่งให้ดีนะคะ ไก่ไหม เห็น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  โอ้วัวสวยจังเลย ลุงใส่อะไรครับลุง
กุ้งครับ
อ๋อ กุ้งเหรอดักกุ้ง
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ทุกวันครับ
เหรออ๋อ ใส่งี้เหรอ
ได้ค่าเหล้าค่าอะไรบ้าง
<laughs> ค่าเหล้าเนาะ โอ้ได้ค่าเหล้าแสดงว่าได้เยอะเนี่ย กุ้ง
ติดไงมันติดฝั่งโน้นเลยผมขยับไปฝั่งโน้นเยอะ
อ๋อ ริมคลองเหรอ
ไม่เนี่ยน้องตัวเดียวนะครับเนี่ย มาฝั่งนู้นเยอะ เอาไว้ฝั่งที่มันติด
อ๋อ
ไอ้ฝั่งไหนมันติดขยับ ไอ้พวกไหนมันติดเลยขยับไว้ก่อน
อ๋อเห็นไก่น้อยไหม เห็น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  ฝั่งนี้ ไก่น้อย มาน้อย มาน้อย ไม่น้อยแล้ว ตัวใหญ่แล้วเนาะ ลุงมาเก็บกี่โมงครับ6 โมงเช้านะ อ๋อ
หายาก หายาก
อ๋อ ใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อกุ้งนะครับ
อ๋อ เหยื่อกุ้ง อ๋อ ได้ค่าเหล้าเนาะ <laughs> สะท้อนแสงไข่เลย โอ้ โอ้ เอ้ย <laughs> ไอ้ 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 เด็กแก๊งเด็กแก๊ง ทำอะไรกันเนาะเด็กแก๊งเนี้ย ชาโลเล่ป่ะชาโลเล่ครับผมชาโลเล่ เห็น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  The gang the gang the gang the gang โอ้สวยจังเลยโอ้ โอ้ ตัวงามเลย สวยไหมพลอยสวยเนาะ ควายเผือกกับใบเผือก ไหนครับ ถุงเงินถุงเงินน้องพลอยมาหา ถุงเงินครับน้องพลอยมาหาเด้ โอ้ถุงเงิน บ๊ายบายถุงเงินได้ถูกบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายถุงเงินกัน บ๊ายบายบ๊ายบายถุงเงินมาใหม่เด้อ มาเยี่ยมใหม่เด้อ วากิวครับวากิว วากิวคอกลายย่อยลายย่อยนี่เกือบ100ตัวมั้งลายย่อย เยอะเหมือนกันนะครับวากิว เยอะครับผมเยอะตัวเล็กตัวเล็กนะเนี่ยวากิววากิวตัวดำวากิว พลอย หลบฝนหลบฝนฝนตก แก๊งตกปลา fishing fishing หลบฝนครับผมฝนตก เจอฝนพอดีเลย ฝนตกน้องพลอยเนาะ ฝนตกฝนตก เจอแก๊งเจอแก๊ง